สวัสดีค่ะ ครูนะคะ ชื่อนางสาวสุธามาศอภัยวงศ์หรือว่าครูเมย์นะคะ สอนในรายวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐาน รหัสวิชาคสองหนึ่งหนึ่งศูนย์สองนะคะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ แล้วสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของสัดส่วนนั่นเองค่ะ แล้วก่อนที่เราจะขึ้นในเรื่องของสัดส่วนนะคะ เราลองมาทบทวนความรู้ในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากันก่อนค่ะ ในการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะ เราก็ทำได้สองวิธีค่ะ นั่นก็คือ หนึ่ง การหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการคูณค่ะ โดยนำจำนวนเดียวกันที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ มาคูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วนค่ะ เน้นย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นจำนวนที่ไม่เท่ากับศูนย์ค่ะอ่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างก็คืออัตราส่วนสามต่อสี่ ทีนี้เนี่ยเราจะหาอัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วนสามต่อสี่โดยใช้หลักการคูณ ถ้าเรานำสองมาคูณเนี่ยก็จะต้องคูณทั้งจำนวน จำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วนนะคะ หรือว่าคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เป็นอัตราส่วนสามคูณสองต่อสี่คูณสองซึ่งเท่ากับอัตราส่วนหกต่อแปดค่ะ อ่ะ เรามาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อัตราส่วนห้าต่อเจ็ด ถ้าเรานำสามมาคูณเหมือนเดิมก็คือต้องคูณทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วน ก็จะได้เป็นห้าคูณสามต่อเจ็ดคูณสามซึ่งเท่ากับอัตราส่วนสิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดค่ะ อ่ะ ทีนี้เรามาลองดูวิธีที่สองนะคะ นั่นก็คือการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการหาร วิธีทำก็เช่นเดียวกันกับหลักการคูณเลยค่ะ แต่แค่เปลี่ยนจากการคูณเป็นการหารเท่านั้นเอง โดยนำจำนวนเดียวกันที่ไม่เท่ากับศูนย์นะคะ มาหารทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วนค่ะ ตัวอย่างนะคะ อัตราส่วนสิบต่อสามสิบ ทีนี้เนี่ยถ้าเราหารด้วยสิบก็จะต้องหารทั้งจำนวนแรกและจำนวนหลังของอัตราส่วนเหมือนเดิม คือจะได้สิบหารด้วยสิบต่อสามสิบหารด้วยสิบซึ่งเท่ากับอัตราส่วนหนึ่งต่อสามนั่นเองค่ะ อ่าแล้วลองดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ อัตราส่วน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ต่อ หกสิบ ถ้าเรานำไปหารด้วย สิบสอง ก็จะได้เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หาร สิบ หารด้วย สิบสอง ต่อ หกสิบ หารด้วย สิบสอง นะคะ ซึ่งเท่ากับ สิบสอง ต่อ ห้า นั่นเองค่ะ อ่า แล้วทีนี้ สี่ ตัวอย่างที่ผ่านมาเนี่ย เราจะนำมาเขียนใหม่ ให้อยู่ในรูปของอัตราส่วน สอง อัตราส่วนที่เท่ากัน แล้วทีนี้เนี่ย เราจะเรียกอัตราส่วน สอง อัตราส่วนที่เท่ากันในแต่ละคู่แบบนี้นะคะว่าสัดส่วนค่ะ ดังนั้นสัดส่วนเนี่ยก็คือประโยคที่แสดงการเท่ากันของอัตราส่วน สอง อัตราส่วนค่ะ โอเคไหม อ่ะทีนี้เนี่ยเราได้รู้ความหมายของสัดส่วนไปแล้ว ต่อไปเราจะมาหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนกันนะคะ ในกรณีที่เราเนี่ยมีจำนวนที่ไม่ทราบค่า ซึ่งจะแทนด้วยตัวแปรในสัดส่วนนะคะ เราก็สามารถหาจำนวนที่แทนด้วยตัวแปรดังกล่าวในสัดส่วนได้เหมือนกัน โดยการหาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการคูณหรือว่าหลักการหารที่เราได้ทบทวนไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่ะเรามาลองดูตัวอย่างการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนโดยใช้หลักการคูณกันก่อนนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งจงหาค่าของ A ในสัดส่วน A ส่วน สี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบสอง วิธีทำนะคะ เราก็จะพิจารณาอัตราส่วนที่ไม่ติดตัวแปรนั่นก็คืออัตราส่วน เจ็ด ต่อ สิบสอง ทีนี้เนี่ยเราก็จะต้องทำให้ สิบสอง ให้เท่ากับ สี่สิบแปด โดยใช้หลักการคูณ สิบสอง คูณด้วยจำนวนใดถึงเท่ากับ สี่สิบแปด นั่นก็คือ สิบสอง คูณด้วย สี่ อ่ะทีนี้เราเอา สี่ มาคูณเนี่ย เราก็ต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ สี่ ส่วน สิบสอง คูณ สี่ ซึ่งเท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน สี่สิบแปด อ่ะทีนี้เมื่อ เจ็ด ส่วน สิบสอง เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน สี่สิบแปด แล้ว เราก็เอาไปเทียบกับตัวโจทย์ ก็จะได้เป็น A ส่วน สี่สิบแปด เท่ากับ ยี่สิบแปด ส่วน สี่สิบแปด ค่ะ ทีนี้เราสังเกตนะคะว่า สี่สิบแปด เนี่ยมันมันเท่ากันแล้ว เราก็สามารถตอบได้เลยว่า A เนี่ยเท่ากับ ยี่สิบแปด ค่ะ ดังนั้นตัวอย่างนี้นะคะ ก็ตอบ ยี่สิบแปด ค่ะ อ่าอันเนี้ยเป็นการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าโดยใช้หลักการคูณนะคะ ต่อไปเรามาดูการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าโดยใช้หลักการหารกันบ้าง ตัวอย่างที่สองนะคะ จงหาค่าของ b ในสัดส่วน ยี่สิบ ส่วน หกสิบแปด เท่ากับ ห้า ส่วน b วิธีทำก็เหมือนเดิมคือเราจะพิจารณาอัตราส่วนที่ไม่ติดตัวแปรนั่นก็คือ ยี่สิบส่วนหกสิบแปด ทีนี้ เราก็จะใช้หลักการหารในการหาอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะก็ทำให้ ยี่สิบ เนี่ยเหลือเท่ากับ ห้า โดยใช้หลักการหารนั่นก็คือ ยี่สิบ หารด้วยจำนวนใดถึงเท่ากับ ห้า ก็คือ ยี่สิบ หารด้วย สี่ เมื่อหารด้วย สี่ ก็คือหารทั้งตัวเศษและตัวส่วนนั่นก็คือ ยี่สิบ หาร สี่ ส่วนด้วย หกสิบแปด หาร สี่ ซึ่งเท่ากับ ห้า ส่วน สิบเจ็ด นั่นเอง ทีนี้เนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ส่วน หกสิบแปด เท่ากับ ห้า ส่วน สิบเจ็ด แล้ว เราก็นำไปเทียบกับตัวโจทย์เหมือนเดิม ก็คือจะได้เป็น ห้า ส่วน b เท่ากับ ห้า ส่วน สิบเจ็ด ค่ะ ทีนี้ตัวเศษเนี่ยเราเห็นว่า ห้า เนี่ยมีค่าเท่ากันแล้วตอบเราก็สามารถตอบได้เลยว่า b เนี่ยเท่ากับ สิบเจ็ด โอเคไหมคะ ดังนั้นตัวอย่างที่สองนี้นะคะ ก็ตอบ สิบเจ็ด ค่ะ ค่ะ แล้วนอกจากการหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนโดยใช้การหาอัตราส่วนที่เท่ากันที่ใช้หลักการคูณหรือว่าหลักการหารแล้วนะคะ เราก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งค่ะ นั่นก็คือวิธีการคูณไขว้และแก้สมการค่ะ เพราะว่าเราเนี่ยรู้แล้วว่าเมื่ออัตราส่วนสองอัตราส่วนเท่ากันทำให้ผลการคูณไขว้เนี่ยจะเท่ากัน เราก็เลยสามารถหาจำนวนที่แทนด้วยตัวแปรในสัดส่วนได้อีกวิธีหนึ่งค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะก็จะเป็นวิธีทั่วไปที่คนส่วนใหญ่นิยมใช้ค่ะ เรามาลองดูตัวอย่างกันนะคะ การหาจำนวนที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนโดยใช้วิธีการคูณไขว้และแก้สมการนะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่งนี้เนี่ย จะเป็นตัวอย่างเดียวกันกับตัวอย่างที่หนึ่งที่ หาค่า a โดยใช้หลักการคูณอันนี้นะคะ เราเอามาเพื่อเปรียบเทียบดูว่า ถ้าใช้คนละวิธีกันเนี่ยคำตอบจะได้เท่ากันหรือไม่นะคะอ่ะเรามาลองดูกัน หาค่า a โดยใช้วิธีการคูณไขว้และแก้สมการนะคะ วิธีทำก็คือจากโจทย์เลย a ส่วน สี่สิบแปด เท่ากับ เจ็ด ส่วน สิบสอง เราก็คูณไขว้ไปค่ะ เอา สิบสอง ขึ้นไปคูณกับ a ก็จะได้เป็น a คูณ สิบสอง อีกฝั่งหนึ่งก็เอา สี่สิบแปด ขึ้นไปคูณกับ เจ็ด ก็จะได้เป็น เจ็ด คูณ สี่สิบแปด ทีนี้เราก็แก้สมการหาค่า a นะคะ คือนำหนึ่งส่วน สิบสอง เนี่ยมาคูณทั้งสมการหรือว่า สิบสอง เนี่ยมันคูณอยู่กับ a เราก็ย้าย สิบสอง ไปหารก็ได้ ก็คือจะได้เป็น a เท่ากับ เจ็ด คูณ สี่สิบแปด ส่วน สิบสอง นะคะ คำนวณค่าออกมาค่ะ ได้ค่า a เท่ากับ ยี่สิบแปด ดังนั้นตัวอย่างที่หนึ่งนี้ก็ตอบ ยี่สิบแปด ซึ่งเป็นคำตอบที่ตรงกันกับ หาค่า a โดยใช้หลักการคูณ ถูกไหมคะ อ่ะต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างที่สองก็เป็นโจทย์เดียวกันกับหาค่า b ที่ใช้หลักการหาที่เราได้เรียนผ่านมาแล้วคือตัวอย่างนี้นะคะ เป็นโจทย์เดียวกันเราก็เอามาเปรียบเทียบดูว่าคำตอบจะได้ตรงกันอีกหรือเปล่านะคะ อ่ะวิธีทำนะคะ ก็เหมือนเดิมคือจากโจทย์ ยี่สิบ ส่วน หกสิบแปด เท่ากับ ห้า ส่วน b เราก็คูณไขว้ไปค่ะ นำ b ขึ้นไปคูณกับ ยี่สิบ ก็จะได้เป็น ยี่สิบ คูณ b ต่อไปก็นำ หกสิบแปด ขึ้นไปคูณกับ ห้า ก็จะได้เป็น ห้า คูณ หกสิบแปด ทีนี้เราก็แก้สมการหาค่า b ยี่สิบ เนี่ยมันคูณกับ b อยู่ เราก็ย้าย ยี่สิบ ลงมาหารฝั่งนี้นะคะ ก็จะได้เป็น b เท่ากับ ห้า คูณ หกสิบแปด ส่วน ยี่สิบ ค่ะ ต่อไปเราก็คำนวณค่าออกมา ก็จะได้เป็น b เท่ากับ สิบเจ็ด ดังนั้นตัวอย่างที่สองนี้ตอบ สิบเจ็ด ค่ะ ซึ่งเป็นคำตอบที่ตรงกันกับที่เราใช้วิธีหลักการหานะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะเห็นว่าไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหนในการหาค่าของตัวแปรเนี่ย ก็จะได้คำตอบที่ตรงกัน อ่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอีกสักสองตัวอย่างนะคะ เป็นตัวอย่างที่สาม จงหาค่าของ c ในสัดส่วน สองส่วนสาม เท่ากับ c ส่วน ยี่สิบสี่ ค่ะ วิธีทำจากโจทย์นะคะ สองส่วนสาม เท่ากับ c ส่วน ยี่สิบสี่ เหมือนเดิมคูณไขว้ไปค่ะ นำ ยี่สิบสี่ ขึ้นไปคูณกับ สอง ได้เป็น สอง คูณ ยี่สิบสี่ อีกฝั่งหนึ่งนำ สาม ขึ้นไปคูณกับ c ได้เป็น c คูณ สาม แก้สมการหาค่า c ค่ะ ย้าย สาม ลงมาหาร ก็จะได้เป็น สอง คูณ ยี่สิบสี่ หาร สาม เท่ากับ c คำนวณค่าออกมาได้เป็น สิบหก เท่ากับ c หรือว่า c เท่ากับ สิบหก นะคะ ดังนั้นตัวอย่างที่สามนี้ก็ตอบ สิบหก ค่ะ ต่อไปเป็นตัวอย่างที่สี่ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ จงหาค่าของ d ในสัดส่วน ห้า ส่วน d เท่ากับ สอง ส่วนสาม วิธีทำก็เหมือนเดิมค่ะ จากโจทย์ ห้า ส่วน d เท่ากับ สอง ส่วนสาม คูณไขว้ก็จะได้เป็น ห้า คูณกับ สาม อีกฝั่งหนึ่งก็คือย้าย d ขึ้นไปคูณกับ สอง ก็จะได้เป็น สอง คูณ d ทีนี้เราก็แก้สมการหาค่า d เหมือนเดิม ย้าย สอง ลงมาหารก็จะได้เป็น ห้า คูณ สาม หาร สอง เท่ากับ d อ่ะ เราก็คำนวณค่าออกมา ห้า คูณ สาม เท่ากับ สิบห้า หาร สอง ตอบเป็นทศนิยมก็คือได้เป็น เจ็ดจุดห้า เท่ากับ d หรือว่า d เท่ากับ เจ็ดจุดห้า ค่ะ ดังนั้นตัวอย่างที่สี่นี้นะคะ ก็ตอบ เจ็ดจุดห้า นั่นเอง อ่ะ ทีนี้เนี่ยเราได้เรียน ไปก็คือมี ความหมายของสัดส่วนกับการหาค่าของตัวแปรที่ไม่ทราบค่าในสัดส่วนนะคะ เราก็จะให้นักเรียนลองฝึกฝนการหาค่าของตัวแปรในสัดส่วนโดยการทำแบบฝึกหัด สองจุดสอง กไก่ดูนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดสอง กไก่เนี่ยครูได้แอดงาน อยู่ในคลาสรูมแล้ว และเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดเสร็จนะคะ ก็สามารถส่งงานได้ในคลาสรูมเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะที่เราได้เรียนไปเนี่ยก็คือมีเรื่องของความหมายของสัดส่วน ซึ่งความหมายของสัดส่วนเนี่ยก็คือประโยคการแสดงการเท่ากันของอัตราส่วนสองอัตราส่วนค่ะ แล้วก็เราได้เรียนการหาค่าของตัวแปรในสัดส่วนนะคะ ซึ่งจะมีวิธีการทำก็คือ หาอัตราส่วนที่เท่ากันโดยใช้หลักการคูณกับหลักการหาร หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีการคูณไขว้และแก้สมการค่ะ ซึ่ง ตัวอย่างที่ครูได้แสดงไปนะคะทำให้เราเห็นว่าไม่ว่าเราจะหาค่าของตัวแปรโดยวิธีไหนนะคะ เราก็จะได้คำตอบที่ตรงกันนะคะ ค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ